อ่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำการสอนการเพิ่มกดไลค์อ่าหรือว่าการกดถูกใจนะครับ หัวใจตัวนี้จะเพิ่มกันยังไงก็มาดูกันได้เลยอ่าอย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า เอ็ม เอ็ม Dollar แบบนี้นะครับอ่าเว็บไซต์ใช้งานนะครับจะชื่อว่า เอ็ม เอ็ม dollar dot com นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยอ่าพอถึงตรงนี้นะครับถ้าใครมีดีแล้วสามารถลงชื่อเข้าใช้งานไปได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับมาทำการสมัครใช้งานกันก่อนอ่าชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับอีเมลสามารถมั่วได้เลยอ่าแล้วก็ติ๊กช่องนี้นะครับเพื่อทำการสมัครใช้งาน หรือว่าถ้าใครนะครับไม่อยากทำการกรอกก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานด้วย Google ในส่วนนี้ได้อ่าก็สามารถใช้อีเมลของเราลงล็อกอินได้เลยนะครับเนาะอ่าทำการสมัครใช้งานแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ตามปกติได้เลยนะครับ อ่าพอมาถึงหน้าต่างนี้นะครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หมวดหมู่การหมวดหมู่นะครับก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกเลย หกถึงเจ็ด เลยอ่าไม่ว่าเป็น Facebook นะครับ TikTok ไอ จี อ่า YouTube อ่า Telegram แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยอ่าก็ให้ทุกคนเลือกเนาะก็จะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับเพิ่มติดตามโปรไฟล์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์แล้วก็เพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสดนั่นเองอ่าก็จะเป็นแบบนี้นะก็มีเพิ่มยอดวิวด้วยนะครับแชร์บันทึกนะครับถูกใจคอมเมนต์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับของแต่ละแพลตฟอร์มก็มีไม่เหมือนกันเนาะอ่าก็จะเป็นการดันการตลาดแล้วก็เป็นการดันฟีดหรือว่าเป็นการเปิดการมองเห็นนั่นเองนะครับอ่าเพิ่มความน่าเชื่อถือได้หมดนะครับเนาะอ่าปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ใช้รหัสนะครับเนาะเป็นประมาณนี้อ่าผมก็จะมาในหัวข้อนะครับเป็นหัวข้อ TikTok แล้วหาคำว่าอ่าเพิ่มถูกใจคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับแล้วดูตรงหัวข้อบริการอ่าบริการนะครับทุกคนเลือกเลยว่าต้องการคุณภาพแบบไหนนะครับการรับประกันแบบไหนอ่าหรือว่าจะเป็นการไม่รับประกันก็มีหมดนะครับสามารถเลือกดูกันเอาเองได้ในราคาไหวประมาณไหนก็เลือกแล้วเอาได้เลยนะครับอ่าผมจะเป็นตัวแรกนะครับอ่าแล้วเจอคำอธิบายคำอธิบายกับคำว่าโนตัวนี้ทุกคนนะครับทำการหยุดแล้วก็อ่านกันก่อนนะครับในส่วนนี้เพราะสำคัญนะอ่าถ้าเราทำอะไรผิดไปนะครับเราเราก็จะไม่ได้เงินคืนเนาะเพราะเขาเขียนว่าถ้าเราใส่ลิงก์ผิดก็จะไม่ได้รับเงินคืนทุกกรณีนั่นเองนะครับอ่าก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วเจอหัวข้อลิงก์อ่าหัวข้อลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับเป็นการกดคลิปวิดีโอนะอ่าเดี๋ยวผมจะรีให้หนึ่งทีนะครับอ่าผมจะเอาเป็นคลิปแรกนะครับเนาะอ่าที่มีการกดถูกใจอยู่หนึ่งร้อยสี่นะครับทำการก๊อปลิงก์ด้านบนได้เลยแล้วไปวาง และเจอหัวข้อจำนวน อันนี้คือจำนวนยอดไลค์นะครับหรือว่าการกดถูกใจที่ต้องการจะเพิ่มเนาะก็มีอยู่หนึ่งร้อยสี่ผมก็เติมให้สิบก็เป็นประมาณร้อย ร้อยสิบสี่เนาะเป็นประมาณนี้อ่าค่าใช้จ่ายนะครับก็กดส่งได้เลยพอขึ้นมา อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นหน้าต่างแบบนี้ทุกคนนะครับทำการรอยอดไลค์เพิ่มขึ้นได้เลยนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับอ่าแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับหนึ่งนาทีเนาะประมาณหนึ่งนาทีถ้าผมไม่พาไปสมัครนะครับเนาะก็ใช้เวลาแค่นาทีเดียวในการสั่งซื้อ ถ้าทำเป็นแล้วก็จะง่ายมาก แล้วก็จะไม่ใช้รหัสผ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้แค่ลิงก์อ่าคลิปวิดีโอของเรานั่นเองนะครับอ่ะก็มีเพียงเท่านี้เนาะก็ถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์อ่าแล้วผมมาต่อกันดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับจะมีรหัสออเดอร์ด้านหน้าตัวนี้นะครับสามารถแจ้งแอดมินได้เลยอ่าถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับหรือว่าอะไรนะครับเอาเลขออเดอร์ตัวนี้ไปแจ้งอ่าส่วนในหัวข้อแอดมินเดี๋ยวผมจะมาสอนที่หลังนะครับอ่าจะมีหัวข้อวันที่หัวข้อลิงก์นะครับค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบก็จะบอกเราบอกบอกหมดเลยนั่นเองนะครับเป็นประมาณนี้อ่าหัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ อ่าแล้วในส่วนหัวข้อการเติมเงินนะครับ ก็จะมีหลากหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเนาะจะมีอยู่ สาม ช่องทางนะครับหลักๆ อาจจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตอ่าแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จะในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีตัวตรงกลางบอกคือคำแนะนำเนาะเราก็จะทำยังไงนะครับ ให้เติมเงินเข้าเว็บไซต์ได้นะครับ ก็ทำตามคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่าแค่ทำการกรอกยอดเงินไปตรงนี้นะครับ กดคำว่าจ่ายไปตรงนี้นะครับ อ่าสแกนขึ้นมาทันทีนะครับ ให้ทุกคนหยุดอ่าแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะอ่าทำการสแกนไปปุ๊บนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้อ่าภายใน สามสิบ วินาทีนะครับ ไม่เกินแน่นอนนะครับ ยอดเงินก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับ ก็การเติมเงินก็ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ เนาะอ่าแล้วหัวข้อหลักต่อไปนะครับ จะเป็นคำว่าตั๋วอ่าตัวตัวนี้นะครับคือการติดต่อแอดมินอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าให้เอาตรงประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่าตัวหัวเรื่องนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับอ่าทำการกรอกไปเลยนะครับว่าอ่า อย่างนี้นะครับว่าเขียนเลขออเดอร์เนาะอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปอ่าสมมตินะครับเนาะก็จะเป็นสมมติไปเนาะแล้วก็เขียนข้อความตอบไปเลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะสอบถามว่าอยากสอบถามอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะทำการดูแลออเดอร์ตัวนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับ ก็อาจติดต่อกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยอ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตัวหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับเนาะอ่าหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับจะเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับเนาะอ่าเราสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะอ่าพอติ๊กดาวไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่เราชื่นชอบเอาไว้นะครับอาจจะเป็นอันที่เราติ๊กดาวหมดเลยนะครับเนาะแบบนี้เลยอ่าก็จะทำให้บริการเร็วขึ้นเนาะถ้าเราสนใจตัวไหนแล้วนะครับ เราสามารถติ๊กดาวไว้ได้ในหัวข้อนี้ และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านคำรายละเอียดเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องทำการอ่านให้เรียบร้อยเนาะอ่าแล้วก็ตั้งคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อนี้นะครับอ่ะหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับอ่ะการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นลิงก์แนะนำของใครของมันนะครับลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ สามารถก๊อปอ่าแล้วก็แจ้งอ่าแล้วก็แจ้งให้เพื่อนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนอ่าอยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าจะปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็สามารถเอาลิงก์ของเราอ่ะแจ้งไปให้เพื่อนนะครับอ่าแล้วอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับที่จะได้นะครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนเขาเติมยอดอ่า ผ่านลิงก์ของเราเนาะเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเนาะแบบผมเลยแบบนี้เลยอ่าก็จะได้แบบนี้นะครับอ่า ถ้าใครสนใจนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ อ่าครับตอนนี้ยอดไลค์ก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบสาม แล้วนะอ่าเดี๋ยวมันจะเติมจนกว่าจะเต็มนั่นเองนะครับเพราะขาดอีกไลค์เดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็อ่าผ่านผ่านกันไปได้เนาะอ่าแต่ถ้าไลค์มันไม่ครบเกินเลยนะครับ สามารถติดต่อเขาได้เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้ถ้าใครน่าสนใจที่เพิ่มยอดไลค์นะครับเป็นการดันคลิปวิดีโอหรือว่าจะเป็นการดันยอดวิวนะครับคนดูดันคลิปวิดีโออีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นสองช่องทางเลยที่ดันคลิปวิดีโอของเราขึ้นฟีดหน้า TikTok อ่าก็สามารถมาใช้งานเว็บไซต์ตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับให้ทุกคนทำการกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยเนาะสำหรับการใช้งานวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับ